กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกๆท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องของสนกสาวลาวคือเก่าอีกแล้ว มื้อนี้ทางสนกก็ได้เดินทางมาหาสาวโสดคนหนึงซึ่งสาวโสดคนนั้นก็อยู่ทางบ้านหนองคำเหตุเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต
บายด
สบายดี
สบายดีี
นะ ผู้จบผู้งามแท้น้อมื้อนี้
โดย <laughs> ยิ้มก็งามซำเนาะ
ทางทีมงานเราก็มามื้อนี้เป็นอ่ามื้อแรกเนาะทุกคน
โดย
ฮะ
โดย
ขออนุญาตถามชื่อเนาะมีชื่อว่าจั่งใด
ชื่อน้อย
อื
ชื่อน้อยบ่
ม
แม่น
อืม
อ๋อ
สาวน้อย
อายุเท่าไหร่ล่ะ
สามสิบ
อายุสามสิบปี
อ้าก็คือนึกว่าสิบเจ็ด
อืม
สิบแปดเนาะ <laughs> หน้าตาเพิ่นไม่ได้คือสามสิบจักดีเลย
โดย อ่า จั่งใดปัจจุบันนี้โสดบ่
โสดหั้นแหละ
โสดเนาะ
โสดมาหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วบ่
อืม
แม่น
อืมเดี๋ยวสิขออนุญาตถามเนาะอ่าในอายุสามสิบปีนี้อ่าที่ผ่านมาเคยมีประสบการณ์แบบว่าแต่งงานแล้วบ่
โดย
แม่น มีประสบการณ์แต่งงานแล้ว
อืม โดย
จักเทื่อแหละ
เทื่อเดียวนั่นแหละ
เทื่อเดียวบ่
แม่น
อืมอือๆแล้วอ่ามีลูกแล้วบ่
โดย โดย
มีลูกสาวกับลูกชายสองคน
มีลูกสองคนเนาะ
แม่น
อืมลูกสาวลูกชายเนาะ
อืม
<chuckles>
ทั้งลูกนี่แต่ละคนมีอายุเท่าไหร่แล้ว
ลูกชายน่ะสิบสอง ลูกสาวเจ็ดปี
โดย อ๋อลูกชายเป็นลูกกก
โดย
อ่าแล้วก็มีลูกสาวหล้าเนาะ
แม่น
อืมถือว่าสมบูรณ์แบบที่มีอ้ายเป็นกกว่าซั้นซะ
โดย
อ่าอ่ะก็คือในกรณีมื้อนี้ก็อยากออกมาเปิดใจบ่
ก็เปิด เปิดใจ
อืม
โดย เปิดใจหาคนโอ้คนลมหรือว่าหาคู่ชีวิตเลย
แนวใดก็ได้ ถามว่าอยากได้แบบ ก็อยากได้คู่ชีวิตเนาะ
โดย
อืม
อื
โดย
มถ้าเป็นไปได้หลักๆ
ต้อง
<chuckles>
ก็คือคู่ชีวิตเลยเนาะ
แม่น แม่น
อืมๆ
โดย อืม
แล้วบัดนี้สิขอถามเนาะเรื่องแบบว่าอยากได้คู่ชีวิตนี่ต้องการอ่าคนทางใด
บ่จำกัดเดะ
บ่จำกัดแม่นบ่
แม่น
อ๋อเอ้าเรื่องอายุเพิ่นบัดนี้
<chuckles>
อายุก็ให้รุ่นเราสักประมาณสี่สิบอัปขึ้นไปหาห้าสิบกว่า
สี่สิบหาห้าสิบกว่าเนาะหรือว่าห้าสิบห้านี่เนาะ
อื ม
แม่นแม่นแม่น
ประมาณนี้ อื
โดย
ม
อยากได้อ่า
ก็คือ
ใหญ่กว่าเราเนาะ
โดย
แม่น
อ่าทางอิหยังก็ทางหนุ่มเพิ่นนี่บ่จำกัดแต่ว่าทางอายุนี่ก็คือสี่สิบหาห้าสิบห้าเนาะ
แม่น
โดย
อืมอือ
โดย แล้วบุคลิกหน้าตานิสัยเดะ อยากได้แบบใด
บุคลิก บ่ อั่น บุคลิกบ่ อั่น ขอให้แบบ เขาฮ้องว่าอิหยังเกาะ
<chuckles>
ก็ภาพรวมก็คือแบบบ่ได้แบบบ่ได้ดีเวอร์ ก็แบบพอไปวัดไปวานำหมู่หั้นนะ
อื
แบบนิสัยก็ขอให้แบบเป็นคนใจเย็น
โอ
อืม ใจเย็น
้
แม่น บ่มักคนใจร้อน
โดย
อือ
โดย
โดย อืมอือ
อะ ในกรณีแบบว่า
ๆ
อ่า เพิ่นกินเหล้าสูบยานำเดะ
มัน สูบยามันเป็นเรื่องปกติของผู้ชายเนาะ
โดย
กินเหล้าก็
เนาะ
โดย
แม่นว่า
เรื่องปกติแบบ
มันต้องเป็นเทศกาล หรือว่า
โดย
อืม
โดนโดนแบบซุมแซวอิหยังก็บ่ว่ากัน แต่ว่า
งานบุญงานศิลป์เนาะ
อืม
แม่น คุมื้อกึกคุมื้อกึกนี่ก็
<chuckles>
ไม่ไหว
อยากยอมคือกัน
บ่ไหวเนาะ อ
โดยอา
โดย
ถ้าว่า
า <chuckles>
เล็ก ๆ น้อย ๆ เนาะ ตรง ๆอ่า
แม่น
ได้ อาโดย
หาเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบ
ๆ
ซุมแซวหมู่คู่มาหาอิหยังแบบนี้เนาะ
โดย
โดย
อืม
คนเราก็มีแบบสังคมหั้นนะ
โดย
อืม อือ ก็
แม่น
อืม ๆ ๆ
ถือว่าเข้าใจในรูปแบบนี้เนาะ
แม่น
อืม อือ ๆ เอ้าที่ขออนุญาตถาม
<chuckles>
อ่า เรื่องเก่าเก่าว่าซั้นซะ ถามได้อยู่เนาะ
โดย
ได้ๆ
อา
ๆ
คือเรื่อง อ่า สามีเก่าเป็นจั่งใด ก็คือเลิกรากันบ่หรือว่าแนวใด
แม่น เลิกรากันตั้งแต่ลูกผู้น้อยอายุสามเดือนเนาะ
อืม
เลิกกันไปเลยแบบนี้หั้นนะ จนปัจจุบันนี้ก็บ่ได้ติดต่อหากัน
โอ้หลายปีอยู่เนาะ
แม่น
แล้วเป็นจั่งใดที่ไปที่มาถึงว่าเลิกรากัน
อืม
หลัก ๆ ก็คือแบบความบ่เข้าใจ
ความบ่เข้าใจบ่
แม่น
อืม
อืม ทางฝ่ายชายเพิ่นเป็นแนวใด
โดย
เขาเป็นคนใจร้อน
อ๋ออือ
อืม
แม่น
อืม จั่งพ้อเพิ่นจั่งว่าอยากได้คนใจเย็นเนาะ
แม่น
อืมโดย
คนใจร้อน เพิ่นได้ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งมึนเมาเสพติดบ่
ก็มี
ก็มีอยู่เนาะ
อืมโดย
มี
มีส่วนเนาะ
อืมอือ
มีส่วน
อืม โดย ๆ อ้าว แล้วสมมุติเนาะ หนุ่ม ๆ เรา คนที่สิเข้ามาหา สมมุติว่าเพิ่นเป็น อ่า พ่อร้างลูกติดหรือว่าพ่อหม้ายก็ลมได้บ่
ก็ลมได้ บ่ได้ติดนะ แบบเราก็บ่ได้ดี แบบเราก็มีอดีต ทุกคนมีอดีตเนาะ อันนี้บ่ได้
โดย
โดย
ติด อันเนี้ยนะ
โดย <chuckles> เพราะว่าเราก็มีเนาะ
แต่
แม่นแต่ขอแบบอย่าลักลูกลักเมียมาแบบนี้หั้นนะ
<chuckles>
อืม
โดย
แต่ว่าถ้าโสดแล้วมาเนาะ <chuckles>
แม่น ถ้าโสดแล้วก็
<chuckles>
แต่
โสดลูกติดว่าง่ายๆก็เนาะ
โดย
<chuckles> มีแม่นเธอรักลูกรักเมียมา
แต่ความหมายคืออดีตทุกคนย่อมมีเนาะ
แม่น
แต่ปัญหาที่ว่าเจ้าของหั้นสิ
โดย
อ่า ลืมอดีตได้หรือบ่
โดย
เท่านั้นแหละ
อ๋อ
อา
<chuckles>
ข้อยบ่
อา
โดย
ลืมบ่ลืมบ่รู้แต่ว่า จื่อหน้าเลาบ่ได้
อืม
<laughs>
มันเป็นแบบ
สงสัยลืมไปเบิดแล้วเนาะ
มันเป็นความรู้สึกแบบว่าหมู่เฮ็ดให้เราแบบ
บ่น่าจงจำซี้บ่
อานั่นแหละ
อา เนาะ
แบบอิ่มเนาะ
อืม
อ่า บ่ดีบ่
<chuckles>
อา
จำแบบนี้นะ
โดย
<chuckles>
<chuckles>
ก็ถือว่าอ่า
อืม
ทางเจ้านี่ก็คือตัดขาดเรียบร้อยเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แม่นๆแบบร้อย
โดย
อืม ถึงที่เพิ่นก็อยากมาโอ้ลมก็เพิ่นย้านเนาะว่าซั้นซะ อ่า ย้านทางว่าทางคนเก่าทางเจ้าสิมาวนเวียนหั้นนะ
อ๋อ บ่ดอก
โดย
คือตั้งแต่เลิกรากันไปเพิ่นบ่ได้มาวนเวียนหยังเลยแม่นบ่
บ่ ๆ เคยมาเทื่อหนึ่ง แบบว่ามาขอให้คืนไปหา ไปอยู่นำกันแบบนี้หั้นนะ
อืม
อืม
แล้วก็มานั่งร้องนั่งไห้ แต่ข้อยน่ะเป็นคนแบบว่าเจ็บแบบมัน
จั่งใด
มันเกินแบบจุดที่เราสิอดทนแล้ว เราก็บ่เอาแบบนี้หั้นนะ
โดย
เกินความอดทนของเรา
อืม
แม่น ๆ
โดย
อืม
เอาแล้วสมมุติเนาะ สมมุติว่า อ่า หนุ่มทางฝั่งไทยเนาะ
โดย
เพิ่นลมกับเจ้า ลมกัน อ่า ถูกอกถูกใจกันแล้ว ถึงขั้นว่าผูก อ่า ตอก ผูกแขนเนาะ
แม่น
เพิ่นชวนเจ้าไปอยู่นำนี่สิไปบ่
ไปอยู่นำ ไปบ่ ไปได้ แต่บ่ได้แบบว่าไปอยู่ถาวร ไป ๆมา
อืม
ๆเพราะว่า
อืม
แบบว่า
ทางนี้ก็
โดย
ถิ้มพ่อแม่บ่ได้
เนาะเพราะว่าลูกเราก็ยังน้อยแน่
โดย
แม่น ลูกเราก็ยังน้อย แต่ละในกรณีที่แบบว่า แบบแต่งงานอิหยังกันแล้ว แล้วก็อยากได้ลูกไปอยู่นำ อันนี้น่ะคือบ่ได้
อื
อ๋อ
ต้องได้ปะลูก
ม
คือ
อยู่บ้านเนาะ
แม่นต้องได้
ต้องได้เที่ยวไปหาเพิ่นเอาเนาะ
แม่นเที่ยวไปเที่ยวมาเอา เอาแบบว่าบ่ปะพู้นบ่ถิ้มพี้สา
โดย
โดย
เอาแบบนี้
โดย
บ่ต้องแบบเคิ่งกันเนาะว่าแล้วก็
แม่น
อืม โดย ๆ
ก็คือว่าปะทั้งพ่อทั้งแม่บ่ได้นี่ คืออยู่ในเรือนนี่มีอยู่จักคนอ้ายน้อง
มีอ้ายน้องเจ็ดคน
เจ็ดคนบ่
แม่น
ปัจจุบันที่อยู่นำพ่อนำแม่มีผู้ใดแหน่
มีข้อย แล้วก็น้องชายสองคน
อ๋อ คือน้อง
ผู้หนึ่งเขาก็ไปร่ำไปเรียนหมดแล้ว
อืม
อ๋อ อือ ๆ ๆ
โดย แล้วทางสาวน้อยนี่เป็นลูกคนที่เท่าใดเนาะ
คนที่สี่
คนที่สี่
คนที่สี่ อา
แต่ถ้าหากว่าเนาะในวันข้างหน้าว่าซั้นซะ
โดย ๆ
ถึงขั้นแบบว่าโอ้ลมกับหนุ่มเรา ถูกอกถูกใจแบบว่าทางสาวน้อยนี่จะจัดงานแต่งอีกครั้งบ่
ก็ได้ บ่ได้ติดหยังแบบว่า เออ เรื่องนี้มันก็ต้องแบบพร้อมเพรียงกันเนาะ ว่าอีก
โดย
อืม
ฝ่ายอยาก อยากจัดบ่ แล้วอีกฝ่ายบ่อยากจัดบ่ คันแม่นว่าข้อยอยากจัดอยู่ผู้เดียว เลาบ่อยากจัด แบบ แบบนี้มันก็ มันบ่ได้
เราก็ต้องเว้ากันเนาะ
โดย
อ๋อก็
ต้องความสมัครใจ
<laughs>
คือ
ทั้งสองฝ่าย
<chuckles>
โดย
โดย ๆ แต่หากว่าเพิ่นสะดวกจัดเราก็พร้อมจัดเนาะ
ต้องพร้อมเพรียงกัน
อ
แม่น
อื
า
ม โดย
แล้วบัดนี้เนาะ ถ้าเว้าเรื่อง อ่า การจัดงานแต่งบัดนี้เพิ่นก็อยากรู้แบบว่าถึงค่าสินสอด ประมาณนี้หั้นนะ บอกได้บ่
โดย
มัน บอก บอกได้บ่ ก็ส่ำบ้านส่ำเมืองเนาะ
ส่ำบ้านส่ำ
หมู่
อื
เมืองเนาะ
หมู่เราส่ำใดเราก็ส่ำ
ม
เพราะว่าตามฮีตของเนาะ
นั้น ก็บ่ได้ว่าเออ ตามฮีตคอง
โดย
ย้านว่าเนาะแบบ อ่า มีพิเศษแบบว่า อ่า หนุ่มแบบฝั่งไทยเนาะ ยกตัวอย่าง จะมาแต่งสาวลาวเราย้านว่าแพงขึ้นหั้นนะ
อ๋อส่ำ
บ่ได้เอาแบบนั้นบ่หรือว่าแนวใด
อืม
บ่แล้ว ก็ส่ำบ้านส่ำเมือง
อืมอือ
โดย
ๆ ๆ
ก็บ่ให้ดุด อ่า คนอื่นเนาะ <chuckles>
แม่น บ่ให้หลุดคนอื่นแล้วก็บ่เกินเนาะ เกินหน้า
โดย
โดย
เกินตาหมู่แบบนี้
โดย เพราะว่าส่วนหลายเนาะ
<chuckles>
คนเราถ้าว่าหากว่าคบหากับหนุ่ม อ่า ต่างประเทศ อ่า มันจะมีค่าสินสอดแพงเพิ่นว่า อ่า ส่วนหลายคนเขาเว้ามาแบบซี้
อ๋อ
อืม แต่
โดย
ก็
ก็ขึ้นอยู่กับบางคน
แม่น ๆ ๆขึ้นอยู่กับบางคน
อืม
แล้วก็บางครอบครัวพร้อม
โดย
โดย
แม่น
โดย
ก็คือทางสาวน้อยนี่ก็ อ่า ตามฮีตตามคองเนาะ ส่ำบ้านส่ำเมือง
ตามฮีตตามคองส่ำบ้านส่ำเมืองนั่นแหละ
<chuckles>
อ๋อ <chuckles>
โดย แล้วปัจจุบันนี้เนาะ สาวน้อยเฮ็ดอาชีพหยังแต่ละมื้อนี่
หลักหลักเลยหั้นนะ
หลัก ๆ เลย
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยซุมื้อนี้อยู่ล้าล้า
อื
เนาะ
ม โดย
<laughs> มีแต่ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
โดย
อ๋อ
ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่ง เบิดแล้วก็แล้ว
อะ
บ่มีหยังเฮ็ด
อืม
เพิ่นก็ได้เฮ็ดนาเนาะ ข้าวน้ำซ้ำปลาแต่ละปีกุ้มกินบ่
กุ้ม เหลือกินอีก
กุ้มอยู่เนาะ เหลืออีก อ๋อแสดงว่าอ่า
อืมโดย
บ่มีปัญหาทางด้านการกินเนาะ กับข้าวกับน้ำเรา
โดย
โด
มี
อืม
ย ๆ
มีปัญหาแต่การเงิน <laughs>
<chuckles> แล้วอนาคตเนาะ อยากแบบว่าค้าขายหยังอยู่บ่ในอนาคตนี่
ก็คิดเดะอยากขายอยากขายก็ คันว่าใจมักหลักหลักก็คือขายแบบพวกเสื้อผ้าอิหยัง ร้านขายเครื่องแบบเนี้ยนะ
อืม โดย
แต่ถ้าสิเฮ็ดอีหลีก็อยากขายเครื่องอยู่เครื่องกินนั่นแหละ มันสิออกไวกว่าตัวนี้นะ
โดย อา
เนาะ
อืม
อา
คือ อ่ามีเป้าหมายวางไว้คืออยากเป็น
<chuckles> ๆโดย
อ่า แม่ค้าเนาะว่าซั้นซะ
แม่น แม่น
อา
โดย
อา ๆ
อา ก็เหมาะอยู่เนาะ อ่า การเป็นแม่ค้าแม่ขาย
เข้ากับคนเนาะว่าซั้น <laughs> เพิ่นก็
<chuckles> เพราะว่าทางสาวน้อยเพิ่นก็ยิ้มเก่งเนาะ แล้วก็ อ่า เว้าเก่งพร้อมทุกคนเดะ
โดย
ลูกค้าอาจสิติดว่าซั้นซะ
อ่า สำเนียงหยังก็ม่วนเนาะ อา ทุกคนเลย
โดย <chuckles>
ยิ้มมีเสน่ห์เนาะมีขี้หัก
อา
แล้วอ่า ที่ผ่านมาว่าซั้นซะ ย้อนอดีตไปเคยไปเฮ็ดงานทางใดมาอยู่บ่
แม่น ข้อยไปเฮ็ดงานอยู่ไทย
เฮ็ดงานอยู่ไทยบ่
โดย
อืมโดย
อืม เฮ็ดงานอยู่ไทยอายุเท่าใด
อืม ข้อยไป น่าสิไปปีสองพันสิบแปด
สองพันสิบแปด
อ๋อไปปีสองพันสิบ
แม่น
มาอยู่ลาวปีเท่าใด
แปด เนาะ
มาเราก็มานี่เดะ
หากะมานี่บ่
แม่น
อ๋อ
มาช่วงดำนาเลย
อืม บ่
ก็บ่ได้ไปเลย
โดย
จนฮอดสองพันซาว
โดย
เนาะ
ก็ขออนุญาตถามเนาะ ตั้งแต่ว่าเลิกกับคนเก่าไปเนาะ ทางสาวน้อยก็บ่ได้โอ้ลมผู้บ่าวทางใดเลยบ่
ถามว่าบ่ได้โอ้ลมก็ลม แต่ว่าแบบว่าลมผ่านผ่านแบบเนี้
เนาะ
อ๋อ
ยนะ ก็บ่
คันว่าว่ามีลมคือสิเป็นไปไม่ได้
แม่นมันบ่แม่นเนาะ
<chuckles> โดย ก็ลมอยู่เนาะ
ต้องลมมาแหละ
แต่ว่ายังบ่เจอคนที่ใช่เนาะ
แม่น
โดย
อา โดย ๆ คิดว่าบ่ลมเลย <chuckles>
ก็ มีลมแหละเนาะ แบบว่าเราเบิ่งแบบ
โดย
เออ เขาคือสิแม่น แบบว่าลมไปลมมาผัดบ่แม่นแบบนี้หั้นนะ
โอ
เป็นจั่งใดที่ว่าบ่แม่น
้โดยๆ
อ่า ทางเพิ่นเงียบไปบ่หรือว่าแนวใด
บ่เบิ่ง ประสบการณ์คือถูกตั๋ว
อ
โอ
เอือ
ม
้
ถูกตั๋วก็คือ ถูกตั๋วในนี้คือแบบลมกันมาเป็นปีอะเนาะ หมู่
โดย
โดย
ลมกันผ่านโทรศัพท์ ลมกันซุมื้อแบบเนี้ยนะ
โดย
อยู่อยู่แบบหมู่บอกบ่มีลูกบ่มีเมีย ทั้งที่เราแบบพยายามถามตลอดนะว่า เออเจ้ามีลูกมีเมียบ่
อืมโดย ๆ
มีลูกมีเมียบ่
สุดท้ายแล้วมีหมีเพราะว่า
สุดท้ายแล้วแบบเขาหลิ้น เขาเก่งพวกโซเชียลเนาะ
โดย
หลิ้น
โดย
โดย
สองเฟซอิหยังได้เอาเฟซหนึ่งบล็อกเราไว้
อืม
แล้วทีนี้แบบบ่รู้เดะแบบมันโดนแล้วผีขายมาเราก็เลยแบบ
บู้
โดย
เอะใจว่า
เนาะ
เอ้ย อิหยังวะคือเป็นแบบนี้ แล้วไปส่องเฟซหลานลาวแล้วไปเห็น
แปลก ๆเนาะ เออ
คือแบบเห็นตอนแรก อิหยังวะ สองเฟซ
<chuckles> คืออะเนาะ
ก็เลยแบบ ซุมื้อนี้ก็เลยลมแบบ คำว่าลมก็คือแบบลมผ่านผ่าน
โดย
โดย
อืม
ข้อยยังแบบ
ๆ อืม
มันยังจุกอยู่ในจุดนั้นแบบ โอ้ เราลมกันมาโดนเนาะ หมู่มาตั๋วเราแบบนี้หั้นนะ
โดย
ก็คือยังจุกอยู่
อืมอือ ๆ <chuckles>
<laughs>
อา
ล่าสุดเพิ่นผู้ อั่น ตั๋วข้อยนั่น เลาก็ไปบวชเดะ เลาไปบวชแล้วเลาก็โทรมา แชตมาหาข้อยว่า ขออโหสิกรรมจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วข้อยบอกว่า
โดย
ข้อยบ่รู้สิอโหสิกรรมหยังให้เจ้า เพราะข้อยลืมไปหมดแล้ว ข้อยบ่ได้แบบ บ่ได้เครียด บ่ได้ขมว่า
ก็คืออ่า
อืม
บ่ได้เก็บมาไว้ในใจแล้วเนาะ
นั่นแล้ว แม่น ๆ บ่ได้
อืม
โดย
เก็บเอามาไว้ในใจแล้วแบบเนี้ยนะ
โดย
อืม อือ ๆ อา
เลาก็บังคับให้ข้อยว่าอโหสิกรรมให้ อา อโหก็อโห
หรือว่า
ข้อยบ่ได้คิดแล้ว
<laughs>
ไปบวชแล้วรู้สึกผิดบ่ หรือว่าแนวใด <chuckles>
รู้สึกผิดบ่
อืม
น่าสิแบบว่า ตอนนั้นเราน่าสิมีแต่ลูกผู้ชายสองคน พอทีนี้คลอดลูกคนที่สามเป็นผู้หญิง
อืม
โดย
ก็เลยย้านถูกลูกตัวเองบ่ ย้านบาปกรรมตามสนองแบบนี้บ่วะ
อืม
เนา
โดย
ประมาณนี้แหละ
ะ
เราจั่ง
เออเออๆ
แบบอยากขออโหสิกรรมแบบเนี้ยนะ
นี่แหละเนาะ
โดย
ตอนเฮ็ดบ่คิดแม่นบ่
แม่น
คิดแล้ว อ่า เฮ็ดแล้วจั่งมาคิดนำหลัง
อืม
ๆ อืม
โดย
อืม
อืม
<chuckles>
ซึ่งลมกับเพิ่นก็ลน อ่า ลมได้จักปีนะ สองปีบ่
แม่น เข้าปีที่สองเป็นผู้หญิง
โอ้ ถือว่าโดนเติบเนาะ
โดย
<chuckles>
อืม
โดย อา ก็อยากให้ทางสาวน้อยนี่ฝากถึงหนุ่ม ๆ เนาะ คนที่สิเข้ามาหาทางสาวน้อย
โดย
อ๋อ
ต้องเข้ามาในรูปแบบใด นิสัยแบบใดหั้นนะ
โดย
จะ สำหรับคนที่จะเข้ามาแบบโอ้ลมกันเนาะ แบบศึกษาดูใจอิหยังแบบเนี้ยนะ
โดย
ขอให้เป็นคนใจเย็น บ่มักตั๋ว อันนี้คือหลัก ๆ เลยแบบบ่มักคนขี้ตั๋ว
โดย
โดย
อืมอือ
มีหยังก็ให้เว้ากันตรงตรง
ๆโดย
แบบเนี้ยนะ ขอนิสัยหลัก ๆ คือแบบขอเป็นคนใจเย็น ถ้าแบบต้องรับได้ว่า เออ เนี่ยข้อยเป็นคนมีอดีตนะ เวลาเรามา
โดย
คบกัน มาลมกัน อย่ามาเว้าว่า เออ เจ้าลูกสองลูกสาม สิมาย้ำกับอดีตเราแบบแบบแบบเนี้ย
เป็นไปไม่ได้เนาะ <chuckles>
แม่น
โดย
มันแบบก่อนเจ้าสิเข้ามาเจ้าก็รู้อยู่แล้ว
โดย
ว่าข้อยเป็นแบบนี้แบบนี้
โดย
โดย
อืมโดยๆ
แบบนี้นะ คือแนวข้อยเคยเจอมานี่เนาะ คือ
อืม
เราก็สิมักเว้าแต่เรื่องแบบนี้แหละ
โดย
ข้อยก็แบบว่า มันรู้สึกว่าเขามาตอกย้ำความแบบ
ความรู้สึกของเราเนาะเออ
ปม ปมของเราอะเออ
โดย
โดย ๆ
บ่มีไผอยากผิดพลาด
โดย
โดย
แม่น
แม่น <chuckles> ๆโดย
บ่มีไผอยากผิดพลาดในชีวิต แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันผิดพลาดไปแล้ว เราเอากลับคืนบ่ได้
โดยแม่น
ก็ขอว่าเข้ามาแล้วขอแค่แบบจริงใจเข้ามาเว้ากันดี
โดย
โดย
มีหยังอิหยังบ่มักอิหยังเปลี่ยนกันได้บ่
โดย
อิหยังแลกเปลี่ยนกันประสบการณ์อิหยังแบบนี้
อืม
ดีกว่า ข้อยว่า เรื่องหน้าตาข้อยก็บ่ได้แบบว่า
โดย
เออ ต้องแบบอันนั้น ก็บ่ได้จำกัดว่า เออ ต้องหน้าตาดีหรือว่านั้น ขอแบบพอไปวัดไปวานำหมู่ได้ก็
โดย
ดีแล้วแบบนี้หั้นนะ
โดย
<chuckles>
หลัก ๆ รักเราก็คือรักลูกเราพร้อม
แม่น <chuckles>
โดย
อืม
คือรับในครอบครัวเราเนาะ
ก็คือความหมายเข้ามาในชีวิตนะทางสาวน้อยแล้ว อ่า พ่อแม่ อ้าย เอื้อย น้อง หรือว่าลูกเนาะ
แม่น
ก็ต้องรักแพงไปนำกัน
โดย
อ
แม่น
โดย
อื
า
ม แม่นแหละเนาะ อ่า หลัก ๆ แล้วก็คืออยากได้หนุ่มที่ใจเย็นเนาะ
แม่น
อ่า มีเหตุผลว่าซั้นซะ
แม่น
อ่า เป็นผู้ใหญ่พอเนาะ ที่สิ อ่า เข้ามาโอ้ลมเรา เพราะว่าเราก็อยาก
โดย
ทางสาวน้อยเองเนาะ ก็อยากได้คนใจเย็นว่าซั้นซะ เพราะว่าอดีตมันก็เคยเจอคนใจร้อนมาแล้วเนาะ
โดย
โดย
อ่า คนต่อไปก็อยากได้คนที่ใจเย็น แล้วก็เราพึ่งพาอาศัยได้เนาะ พา
แม่น
โดย
เราหาเราสร้างว่าซั้นซะทุกคนเลย
โดย
อา จั่งใด จิ ทีมงานเรา
โอเคเนาะ อ่า เรื่อง อ่า นิสัยใจคอหนุ่มๆเราทางสาวน้อยเพิ่นก็ได้บอกกล่าวมาเบิดแล้ว
<chuckles>
อืม
โดย
ก็คือก็สิเข้ามาก็ อ่า ต้องรับได้เนาะ เพราะว่าทางสาวน้อยนี่ก็เคยมีแต่งงานมาแล้วเนาะ อ่า
แม่น
โดย
ปัจจุบันนี้ก็มีลูกอยู่สองคน อ่า มีทั้งชายและหญิง
โดย
อ่าถ้าคิดว่ารับได้
โดย
อ่า คิดว่าสิเบิ่งใจกันได้ก็โอ้ลมได้เนาะ
โดยแม่นแล้ว
เดี๋ยวสิขอถามว่า อ่า เจ้ามี อ่า โทรศัพท์ใช้อยู่บ่
มีอยู่ มี
เฟซ LINE อิหยังลิ้นเบิดแม่นบ่
ลิ้นเบิด
อืมก็
อืมพอสะดวกมีเวลาแชตคุยอยู่บ่
ได้
แม่น
อันจักหน่อยเพิ่
อืม
ว่างเวลาตอบแชตเนาะ
นว่าเนาะ จักหน่อยเพิ่นว่าปิดอันคลิปไปเพิ่นว่าทางหนุ่มอันไทยเพิ่นขอหลายเพิ่นว่าแชตไม่ได้
อา <chuckles>
<laughs> เป็นมาหลายคนแล้วได้
โดย ก็คือทางสาวน้อยนี่ว่างตอบ อ่า เวลาใดตอบแชตนี่
มันก็ เราจำกัดบ่ได้เนาะ บางเทื่อเราก็
เพราะว่าเราว่างเราจั่ง
อืม
แม่นแม่น
ตอบเนาะ
โดย ๆ เผื่อว่าเพิ่นอยากแชตมาหรือว่าโทรมาโอ้มาลม อา ก็คือ อ่า โทรมาได้เนาะ คันว่าทางสาวน้อยบ่รับ อ่า ก็คือบ่ว่างเนาะ
แม่น คันบ่รับ
<laughs> โดย
บ่ว่าง ถ้าแบบว่าอ้ายเห็นเบอร์มาแล้วโทรมา คันเราบ่ได้รับอะนะ ก็สิโทรกลับเองดอก ถ้าแบบเราว่างแบบนี้หั้นนะ
โดย อืมโดย
อืม
โดย
โอเคทุกคนชัดเจนเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วว่าซั่นซะ
ๆโดย
โดยไม่มี
อ่าซึ่งที่ออกมานี่ก็
ไม่มีบ่อนติเนาะ
บ่มีหยังปิดบังเลยจักอย่างเนาะ
โดย
อ่าคือบอกความจริงไปเลยถูก
โดย
ความจริงเบิดเลยเนาะ
ต้องทุกคนในแบบนี้
โดย
มันจะได้รับ
<chuckles>
อ่า รับกันได้เนาะ อ่า ทั้งสองฝ่าย
แม่น
ว่าซั่นซะ
โดย
โดย
ชัดเจนเบิดแล้วเนาะ
อืม ก็มีแต่ว่าฝากถึงหนุ่มๆเนาะ เข้ามานี่ก็ให้เปิดใจกันเข้ามา อ่า บ่ให้แบบว่าหยังลักลอบเข้ามา ก็คือ อ่า หยังคือความหมายก็ตัวลูกตัวเมียมาเนาะอ่า
อา
นั่นคือลักลอบ
โดย
อ่า เว้าคำอ้อมว่าซั่นทุกคนเด้
โดย <chuckles>
อืม อืม อ่ะ โอเคเนาะทุกคนทีมงานเราก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปไว้ก่อนว่าซะ
โดย
โดย
อ่าก็มีแต่ว่าไว้โอกาสหน้าจะมาอัปเดตใหม่เนาะทุกคนเนาะ อ่
โดย
โด
าบัดนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายด
ย สบายด
สบายดี
ี
ี